ใจเปลี่ยนจากอกุศลเป็นกุศล จากโกรธเป็นเมตตา และสองคือพิจารณาในทางที่จะเห็นความจริง ชัดขึ้น แล้วต้อง ความคิดสองประการในนี้สองประเภทนี้ต้องเรียกว่าโยนิโสมนสิการ อย่าง ที่ ถ้าเราขี้เกียจขี้คร้านในการประพฤติปฏิบัติไม่มีกำลังใจ ท่านให้เราคิดในเรื่องความตาย คิดในเรื่องความตายไม่ใช่เพื่อจะเศร้า เพื่อจะ กลุ้มใจ แต่เพื่อเห็นคุณค่าของชีวิต เพื่อเราได้สำนึกว่าชีวิตเรามันสั้นเหลือเกิน มีเวลาน้อย ดังถ้าเราคิดในเรื่องความตายเป็น ผลที่เกิดขึ้น ก็คือมีความขยันหมั่นเพียรในการ ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ เราได้ ระมัดระวังมากขึ้น นี่ก็เป็นโยนิโสมนสิการในการที่เปลี่ยน อารมณ์และความคิดที่เป็นอกุศล ให้เป็นกุศล อีก อีกประเภทหนึ่งเรื่องความจริงก็เอาเรื่องความไม่แน่นอนอย่างที่ครูบา Ajahn ท่านสอนอะไรๆก็ไม่แน่นอน ให้เราระมัดระวังอย่างเช่นใครพูดกับเราครับเป็นนักปฏิบัติไม่ใช่ว่ามองทุกอย่างในแง่ดีบางคนก็ ที่อาตมาพูดบ่อยๆคนก็บอกว่า คือดีคือโง่ฮะทางพุทธศาสนาสอนว่าดีคือฉลาด คำว่าดีคำว่าฉลาดได้แปลคำเดียวภาษาบาลีก็แปลว่ากุศลกุศลมีสองความหมายหนึ่งคือดีหนึ่งคือฉลาด ทีนี้คนมาพูดกับเราพุทธเจ้าบอกว่า คนที่มาพูดกับเรานี่มีคำพูดของคนมี10 อย่าง ให้รู้เท่าทันให้รู้ว่าไม่แน่แล้วตรงอย่างใดอย่างหนึ่ง10 อย่างก็คืออะไรคนที่พูดกับเราหนึ่งพูดจริงสองไม่จริง สามถูกกาลเทศะ สี่ไม่ถูกกาลเทศะ สามสิ่งที่พูดมีประโยชน์ต่อ หกก็ไม่มีประโยชน์เจ็ดเขา พูดอย่าง สุภาพแปดไม่สุภาพ เก้าเขาพูดด้วยความหวังดี10เขาพูดด้วยความ หวังร้าย ไม่หวังดีต่อเรา ดังนั้นเวลาใครพูดอะไรเนี่ยเราก็จะมีเรื่องนี้เรื่องเนื้อหาก่อนสิ่งที่พูดเนี่ยมันเป็นได้สองอย่างว่าจริงไม่จริงมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์เห็นไหม สามต่อไปเนี่ยเรื่องกาลเทศะว่าถูกกาลเทศะไม่ถูกกาลเทศะ สี่เขาพูดแบบน่าฟังและไม่น่าฟัง หาเลยเขาพูดด้วยความเจตนาอะไรนี่จะใช้ปัญญาอย่างนี้บางทีเขามาพูดอะไรอะไรแต่เราจะมีสติมีปัญญาว่าสิ่งนี้จริงมีประโยชน์แต่ว่าไม่ใช่เวลาที่จะพูดในเรื่องนี้เราก็ขอเวลาหน่อยหนึ่งหรือว่าไปพูดที่นั่นในเวลานั้นจะดีกว่าฉะนั้นมันจะคิดถึงเรื่องนี้ว่าเรื่องนี้จริงไหม มันก็ฟังว่าน่าสนใจแล้วเป็นประโยชน์ไหมหรือว่าพูดวกไปวกมาไม่เกิดประโยชน์ถ้าเรื่องจริงมันเป็นประโยชน์แล้วก็ต้องถาม ต่อไปว่าถูกกาลเทศะไหม ทีนี้เวลาคนพูด เราก็ต้องมีสติระมัดระวังเรื่องสไตล์การพูดลักษณะการพูด จิตใจของเราเป็นกลางก็รับรู้ว่าบางคนนี่พูดสุภาพน่าฟังบางคนก็พูดไม่สุภาพไม่น่าฟังแต่ถ้าเราจะฟังเฉพาะคนที่พูดแบบสุภาพเราก็ขาดทุนเพราะว่าบางคนพูดไม่สุภาพเลยแต่ว่า เป็นสิ่งที่พูดเป็นจริงเป็นประโยชน์ ใช่ไหม แล้วบางคนนี่ พูดเจตนาดีแต่ว่าเขาอาจจะคิดผิดก็ได้สิ่งที่เขานำมามันเป็นสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เลยแต่พูดด้วยความหวังดี บางคนก็พูดด้วยความ ค่อนข้างแน่ใจนะว่าเจตนาไม่ดีแต่ว่าบางทีบางสิ่งบางอย่างเขาพูดว่าเป็นประโยชน์กับเราได้นะ นี่เราก็ต้องฝึกให้เราคล่องกับ10ข้อนี้จนกระทั่งมันจะเป็นอัตโนมัติอยู่ในสมองเรื่องว่าจริงเรื่องว่าไม่จริงประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์ทุกกาลเทศะไม่ถูกกาลเทศะนี่พูดบางอย่างนี่พูดเป็นที่ในที่สาธารณะได้บางอย่างก็พูดเฉพาะเป็นการส่วนตัว พูดอย่างนี้ในที่สาธารณะเขาจะอายไหม ไม่พูดดีกว่า พูดอย่างนี้ควรจะเปิดเทปมันปิดเทปก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยมันต้องมีคิด พระพุทธเจ้าบอกว่าให้ทำใจให้เป็นกลางเพื่อจะได้รับประโยชน์ จิตใจที่ไม่เป็นกลางเป็นจิตใจที่พร้อมที่จะผิดพลาด จิตใจที่เป็นกลางไม่ใช่จิตที่เฉยเมยอะไรก็ได้แต่เป็นจิตที่มีพลังและก็มีปัญญา และพุทธองค์ก็บอกว่าเมื่อเจอถ้อยคำที่ไม่น่าฟัง ที่จะเป็นลักษณะดูถูกดูหมิ่นหรือจะเป็นการกล่าวหาในเรื่องที่เราไม่ได้ทำพุทธเจ้าบอกว่าต้องรู้จักทำใจนะต้องเป็นเรื่องของโยนิโสมนสิการทำใจยังไง ท่านบอกว่า อุปมาเหมือนคน ถือจอบถือ ปุกกีมาว่าจะขุดดินเพราะว่า เพื่อจะไม่ให้แผ่นดินเป็นแผ่นดิน ขุดไปขุดมาแล้วก็ไปด่าแผ่นดินอย่าให้ไม่อยากให้เป็นแผ่นดินอีกต่อไปมันไม่มีขากมีถ้วยมีอะไรสารพัด เป็นไปได้ไหมพระพุทธองค์ก็ถามพระ <laughs> เป็นไปได้ว่าแผ่นดินจะไม่เป็นแผ่นดินด้วยการกระทำเช่นนี้บอกว่าเป็นไปไม่ได้แผ่นดินก็คือแผ่นดินเหมือนเดิมท่านบอกว่าเมื่อมีคนมาด่ามาว่าเราให้ทำจิตใจเหมือนเป็นแผ่นดินแผ่นดินใหญ่เหมือนคนจะมาขุด จะมาถ่ายจะมาราดโดยนำปัสสาวะอะไรก็ดินก็ยังเป็นดินเหมือนเดิม หรือ เหมือนกับคนจะถือคบหญ้า ให้ไปเผาแม่น้ำคงคาให้มันเดือดพล่านอย่างนี้หรือมันจะร้อนมันจะเป็นไปได้ไหม พระก็บอกว่าโอ้ คบเพลิงที่ลุกโพลงนี้มันจะไปเผาแม่น้ำคงคาไม่ได้แม่น้ำคงคามันใหญ่มันลึก มันทำไม่ได้ พุทธองค์บอกว่าเหมือนก็คนมาด่ามาว่าเราจะให้เราเดือดร้อน ก็ทำจิตใจให้เหมือนแม่น้ำคงคาให้เป็นแม่น้ำที่ไหล ซึ่ง ไฟของคนอื่นมันเผาไม่ได้ หรือเหมือนก็จะคนจะวาดรูปในอากาศ เขาเอาสีนั่นสีนี่มาวาดก็วาดได้ไหมไม่ได้มันจะไปวาดรูปในอากาศมันไม่มีที่วาด พุทธองค์ว่าคนมาด่ามาว่าเราทำให้จิตใจเหมือนอากาศ มันอากาศนี่ก็มัน จะป้ายสีในอากาศก็ทำไม่ได้ ดังนั้นก็พยายามนึกถึง ดินนึกถึง น้ำนึกถึงลมนึกถึงไฟนึกถึงสิ่งที่เป็นธรรมชาติต่างๆแล้วก็พยายามภาวนาให้จิตใจเป็นอย่างนั้นเวลาคนมาด่ามาว่าเราก็คือถือว่าเหมือนเขาก็ถือคบหญ้าที่ลุกโพลงมันจะมาเผาน้ำ หรือว่าเราเป็นดินเขากำลังจะขุดไม่ให้ดินเป็นดินก็ดินก็เป็นดินเหมือนเดิม อันนี้ก็คือ การที่พุทธองค์ไม่ได้ใช้ให้แบบไม่รับรู้เลยแต่ใช้จินตนาการใช้จินตนาการเพื่อฝึกจิตให้ ปฏิบัติต่อสิ่งที่มาชวนให้เรา โลภเราโกรธเราหลง เพื่อให้จิตใจรักษาความเป็นปกติเอาไว้ นั้น เมื่อเรามีสมาธิเราเข้าใจว่านี่เราดำเนินชีวิตเพื่ออะไรเพื่อให้กิเลสต่างๆลดน้อยลงเพื่อให้คุณธรรมเพิ่มมากขึ้นแล้วสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันที่เกิดขึ้นในสังคมจากสิ่งที่ชวนให้เราวิตกกังวลให้เราซึมเศร้าให้เรากลัวกังวลก็กลายเป็นส่วนหนึ่งที่มาทดสอบเป็นส่วนหนึ่งที่มาฝึกหัดมาขัดเกลา เมื่อมีสิ่งที่มันชวนให้เรารำคาญทำไมจะไม่รำคาญชวนให้เรากังวล ทำยังไงเราจึงจะไม่กังวล ชวนให้เราโกรธทำยังไงเราจึงจะไม่โกรธ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นข้อมูลต่างๆเหตุการณ์ต่างๆในสังคมก็เป็นแค่สิ่งที่ชวนให้มีอารมณ์แต่เราไม่ใช่เหยื่อของเหตุการณ์เราไม่ใช่เหยื่อของสิ่งแวดล้อมถ้าเราไม่ต้องการเป็นเหยื่อก็ไม่ต้องเป็นเหยื่อได้ ทั้งจิตใจเราก็รับผิดชอบได้เราก็เอาหลักคำสั่งสอนพุทธเจ้าระบบการฝึกอบรมที่เป็นไตรสิกขาและอริยมรรค8มาใช้เราเป็นที่พึ่งของตนได้อย่างน้อยที่สุดเราก็ไม่เป็นศูนย์หนึ่งของปัญหาแต่เราก็กลายเป็นศูนย์หนึ่งของการแก้ปัญหาไป เอาละวันนี้ก็ได้แสดงธรรมพอสมควร เกี่เวลา
ธรรมยังธรรมกถาคาทุตรังชานาเต